น้ำหอมเพื่อนก้อยเปิดปากแล้วหลังโพสต์เดือดนุ่นม้วนเดียวรู้เรื่อง เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าสนั่นค่ะเมื่อนิกกี้และก้อยได้ยุติความสัมพันธ์ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่นุ่นสุทธิภาจนในเวลาต่อมาเหล่าเพื่อนก้อยก็ได้ออกมาพร้อมใจกันแท็กทีมโพสต์เดือดซึ่งน้ำหอมหนึ่งในเพื่อนของก้อยก็ได้โพสต์ว่ารำคาญผู้หญิงคนหนึ่งมากเลยอะแต่ก้อยไม่ให้พูดชื่อ และล่าสุดสาวน้ำหอมเพื่อนของก้อยอรัชพรก็ได้เปิดปากแล้วครั้งแรกค่ะหลังจากโพสต์เดือดดราม่านุ่นสุทธิภาโดยเธอได้โพสต์คลิปผ่านช่อง TikTok และยังชี้แจงปมดราม่าดังกล่าวว่าเมื่อวานนะคะมีดราม่าเล็กน้อยซึ่งเมื่อวานเราร้อนมากแต่ตอนนี้เราใจเย็นแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เราตกตะกอนอะไรได้บางอย่างเราอยากจะแชร์ต้องบอกว่าน้ำหอมเห็นคนเขียนอยู่ว่าทำไมพวกเราไม่ด่าผู้ชายเลยทำไมรุมผู้หญิงเพราะว่าเจตนาของเราเรารู้สึกว่าเรื่องในบ้านของเขาปล่อยให้เขาจัดการกันเองมันไม่ใช่เรื่องของเราแต่ว่าสิ่งที่ทำให้น้ำหอมขึ้นเมื่อวานก็คือน้ำหอมเห็นบุคคลที่สามเขาโพสต์พาดพิงถึงเพื่อนเราโดยที่แบบเรารู้สึกว่า หนึ่ง เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสมการนี้เขาพูดทำไม สอง มันไม่ใช่ออกมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงด้วยซ้ำเรารู้สึกว่ามันทำให้เพื่อนเราดูแย่ในมุมที่ว่าเลิกกับผู้ชายเพราะว่ากลับบ้านไม่เร็วเรารู้สึกว่าสิ่งที่พูดมันทำให้เพื่อนเราดูงี่เง่ามากเลยซึ่งเพื่อนเราไม่ใช่ผู้หญิงงี่เง่าถ้าใครรู้จักเพื่อนเราจะรู้เลยว่ามันเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากบวกกับการที่มาเห็นคลิปอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในวันเดียวแต่เราไม่ได้มีเจตนาจะแฮชแท็กในเรื่องการกระทำอื่นๆหรือว่าหนทางในการใช้ชีวิตของเขานะก็แค่อยากให้เขาอย่ามาพาดพิงเพื่อนเราในเรื่องที่ไม่รู้สาวน้ำหอมกล่าวค่ะ